สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญได้พร้อมใจกันตักบาตรเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์กว่า ยี่สิบสอง รูปจาก ห้า วัดในประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ และได้รวมกันที่หน้าป้ายวัดเพื่อตัดเค้กครบรอบ สิบเก้า ปี วัดพระธรรมกายโทชิหงิ พร้อมทั้งอิ่มอร่อยกับร้านโรงทาน ภาคบ่ายริ้วขบวนทอดผ้าป่าสร้างสุขพิมานของคณะเจ้าภาพ ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติที่ได้ร่วมเติมเต็มความสำเร็จในการสร้างสุขพิมานสราญรมย์ เพื่อรองรับพิธีสร้างอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยในครั้งนี้ โดยประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรนิตยา คุมาดะ และกัลยาณมิตรปวรรณภรณ์ อิการาชิ ในการนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งรับฟังธรรมะจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ส่วนภาคเย็นเป็นพิธีเปิดป้าย ผู้สถาปนาอุโบสถ วัดพระธรรมกายโทชิหงิ และร่วมปิดทองแผ่นป้ายเสามงคล ยังความปลื้มใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ